คอยรู้ทันความปรุงแต่งของจิตตนเองไว้นะ รู้เรื่อยๆปรุงดีก็รู้ปรุงชั่วก็รู้ รู้อย่างที่มันเป็นไม่ต้องแทรกแซงไม่ต้องแก้ไข แล้วเราต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ ในการปฏิบัติถ้าไม่มีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่จิตจะไม่มีแรง จิตไม่มีแรงจิตเจริญปัญญาไม่ได้นะ งั้นจิตต้องมีเครื่องอยู่ ขนาดพระอรหันต์นะ ยังต้องมีเครื่องอยู่เลย พระพุทธเจ้าก็สอน ให้ใช้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเป็นเครื่องอยู่ แล้วจิตพรากจากขันธ์เนี่ยสำหรับพระอรหันต์นะ ของเราใช้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเป็นเครื่องอยู่ เพื่อให้เกิดสติ แล้วก็เรียนรู้ ความจริงของรูปนามกายใจให้เกิดปัญญา ไม่มีปัญญาแล้วจิตก็ปล่อยวาง หมดความยึดถือ ทั้งกายทั้งจิตหมดความยึดถือขันธ์ห้า เราก็ยังมีเครื่องอยู่ต่อไปอีกนะ เครื่องอยู่เป็นเครื่องอยู่เท่านั้นแหละ แต่จิตนั้นมันพรากจากขันธ์นะมันทิ้งขันธ์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นการที่มีเครื่องอยู่เนี่ย ต้องมีนะต้องมีทุกคน และต้องมีตลอดกาลด้วย ไม่งั้นจิตจะไม่มีกำลังนะ